เรื่องนี้ไปดูหนุ่มสุดฮิปกับเครื่องดื่มสุดฮอตสุดร้อนแรง
สวัสดีครับผมร้อยตำรวจตรีสุทธิศักดิ์มนเทียนทองข้าราชการบำนาญสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับมีสุภาพบุรุษกลุ่มหนึ่ง
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่าย ที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง ชายหนุ่มกลุ่มนี้พอสังสรรค์ได้ที่ก็ต้องหาอะไรสนุกสนุกทำเป็นเรื่องปกติครับจะทำอะไรล่ะเนี่ย
น้ำตกไฟนะน้ำตกไฟนะฮะ
ครับผม นี่มาดู episode two
ไฟ
น้ำตกไฟนะ
นะครับ
ไฟอมไฟ เฮ้ยเฮ้ยมันไม่ดีนะมันอันตรายนะเล่นกับไฟอ่ะนี่สำหรับผมเนี่ยมันไม่เป็นไรหรอก
น้ำตกไฟนะฮะ น้ำตก
นี่ไง นี่เอาใส่ปากไฟจุ่มปุ๊บไฟติดนิ้วไม่ใช่ปาก
ไฟนะฮะน้ำตกไฟนะฮะน้ำตกไฟ เข้าปาก
หายดู
น้ำตกไฟน้ำตกไฟนะฮะน้ำตกไฟนะฮะน้ำตกไฟฮะ
ดูดูน้ำตกไฟนะครับ ดู ทำมือเขียน
อ๋อตายว่าแล้วไฟลุกไฟลุกตายโอ้โหเอาเอาเอายังไงเอาเฮ้ยไม่ดับด้วยเอาเฮ้ยถอดถอดถอด โอ้โหนี่แหละครับบอกแล้วว่าอย่าเล่นกับไฟเอาไปดูกันอีกทีครับ
น้ำตกไฟนะฮะ
นี่มาดู episode two นะครับ
น้ำตกไฟนะฮะน้ำตกไฟนะฮะ
น้ำตกไฟนะครับใช้สองนิ้วแต่ติดปึ๊บปากครับ
น้ำตกไฟนะฮะน้ำตกไฟนะฮะน้ำตกไฟนะฮะ
ดูครับปึ๊บดูนิ้วปึ๊บติดฟันครับเข้าปากหายดู
นิ้วกลางด้วยเนี่ยนิ้วกลางน้ำตกไฟน้ำตกไฟนะฮะน้ำตกไฟนะฮะน้ำตกไฟฮะ
ดูดูน้ำตกไฟนะครับ ดู
น้ำตกไฟ เป็นไงไอโหงไอโหงโอ้ยเอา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 ดับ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 ไม่ได้โอ้เอาถอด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  บอกแล้วมันอันตรายผิดพลาดนิดเดียวมันก็จะเป็นอย่างเนี้ยดูสิจะถอดเสื้อยังถอดไม่ทันเลยดูครับ โชว์ที่คิดว่าจะเท่เนี่ยมันกลับกลายเป็นว่าน่าอายไหมล่ะเนี่ย
น่าอายโอ้ยโอ้ยฉันน่าอายน่าอายโอ้ยโอ้ยฉันน่าอายฉันอยากจะตายเพราะขายหน้า เฮ้อ
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
จุดไฟยกแก้วจะดื่มไฟเนี่ยมันติดอยู่กับแอลกอฮอล์มันก็ไหลปื๊ดมาโดนที่หน้าเดี๋ยวนี้ก็สะบัดใหญ่
ถ้าตั้งใจทำเท่แล้วมันไม่เท่ก็อย่าทำ ไม่งั้นจะได้ฉายาหล่อระเบิด
ขอขอบคุณร้อยตำรวจตรีสุทธิศักดิ์มนเทียนทองข้าราชการบำนาญสำนักงานตำรวจแห่งชาติเรื่องเครื่องดื่มทำไฟไหม้